โอ้ที่ทองคำณที่แห่งนี้นะครับ พบกับผมอาจารย์แดนชัยพลนะครับ วันนี้พามาพบกับที่ทองคำอีกแล้วครับท่าน ที่ตรงนี้ท่านจะเห็นนะครับ ด้านหลังนี้เป็นที่โล่งเหมาะแก่การทำ คอนโดมิเนียมที่พักอาศัยแล้วแต่ท่านเลยนะครับ จะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรก็ยิ่งดีนะครับ ตรงนี้นะครับ 50 ไร่ โล่งกว้างมากสะดวกสบาย ข้างหน้าก็เป็นถนน 6 เลนนะครับ จากแยกบางพลูเข้าตลาดบางบัวทองนะครับ ตรงนี้ข้างหน้ามีปั๊มด้านหน้านะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊ม ตรงนี้ที่สวยมากๆเลยครับ ที่ทองคำจริงๆครับ ตรงนี้ถ้าท่านไม่มีไว้ท่านจะเสียใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันเลยครับผม ด้านในนี้นะครับผมขายตารางวาละ 48,000 ทั้งหมด 50 ไร่ รวมแล้วก็ประมาณ 960 ล้าน นะที่นี้นะครับถ้าท่านคิดว่าท่านจะเอาไปทำประโยชน์ ผมคิดว่ามีประโยชน์แน่นอนครับ เหมาะแก่การทำอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียม หรือจะเป็นบ้านจัดสรรนะครับเพราะด้านหน้าติดถนนใหญ่เลยนะครับ ถนน 6 เลน มาจากแยกบางพลูนะครับ เข้าตลาดบางใหญ่ ด้านหน้านะครับ มีสถานีรถไฟฟ้า เหมาะมากครับผมที่จะทำนะฮะ ตรงนี้เป็นที่ทองคำจริงๆครับ ถ้าท่านไม่มีไว้แล้วท่านจะเสียใจนะครับผม
दिल तो मासूम है,
50 ไร่
दिल तो
50 ไร่
ตารางวาละ 48,000
नादान है, इश्क की गहराइयों से वो अनजान है। दिल को मालूम है पर परेशान है, उसकी आहट को सुन के वो हैरान है। उम्मीदों की कश्ती संभाले फिरे, संभाले फिरे,
หน้ากว้างประมาณ 50 เมตร
सोच कर जिनके बारे में बेहाल वो परेशान था और परेशान है।
ถนน6เลนนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มปตท เห็นชัดเจนนะฮะ ตรงนี้ที่สวยมากครับ ที่ตรงนี้ทั้งหมด 50 ไร่นะครับ ที่สวยมาก อย่างที่ท่านเห็นเลยครับ สวยมากๆครับ กว้างขวางมาก 50 ไร่
इतनी शिद्दत से हमने करी रोशनी, इतनी हिम्मत दिखा कर कहानी कही। नजरें मिलते मिलते यूं ही रह गई, दिल की कश्ती किनारे।
ป้ายยาไอเทมดูแลเส้นผมของพนัทกันค่ะ กับตัวนี้เลย Ramu Miracle Hair Tonic ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรชั้นดีถึง 7 ชนิดด้วยกันที่ช่วยในการดูแลรากผมให้แข็งแรง ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม และกระตุ้นการเกิดเส้นผมใหม่ปราศจากสารกันเสีย 100%ใครสนใจก็สามารถออเดอร์ที่ Shopee Ramu ได้เลยนะคะ
ขนลุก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  ร้องไห้ โอ้ยลุกถึงหัวเลย มึงลองโกรธให้กูดูสิ โอ้ยเหี้ยตาเหลือกเลย เออ กูตั้งชื่อให้มึงเลย เหลือกอชิตะ มึงเล่นกูขนลุกเลยมึงอ่ะ กูเจอแล้ว มึงอ่ะเป็นเพชร
เพชรไหน
มึงไง เพชรในตม ลูกอมในก้อนขี้
ไอ้เชี่ย แล้วใครแม่งจะอมกูวะ
มึงพูดอะไรดิกูแทงแม่งเลย
เปล่าครับ
เออ เอางี้ กูจะให้มึงเป็นดารา มึงเป็นดาราเดี๋ยวนี้
จริง
เอาบทไปท่อง แล้วมึงเล่นให้ดีด้วยนะเล่นไม่ดีกูฟันหน้าแหกนะ ไป